สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการทำงานของตัวเครื่องพิมพ์นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องมาที่ Photoshop นะครับทำการตัดภาพก่อน นะครับ ตกแต่งนะครับ ปรับขนาดตามที่เราต้องการครับ อันนี้ผมตัดไอ้พวกตัวที่อยู่ข้างล่างออกก่อนนะครับ แล้วก็ ขยับภาพนะครับ อยากให้ออกมาประมาณไหนนะครับ ปรับ หลังจากเสร็จแล้วก็ผมจะปรับเรื่องของความสว่างนะครับ เพื่อไม่ให้งานเรามันทึบจนเกินไปนะครับ ถ้ามันมืดจนเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่เราปริ้นออกมาแล้วเนี่ย มันจะ กระแทกคาร์บอนออกมาเยอะเกินไปนะครับ ผมจะเอาแค่เราพอมองเข้าใจนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการสั่งพิมพ์ไปยังเครื่องพิมพ์นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวกระดาษ A4 นะครับ ในการทดสอบนะครับ การพิมพ์ก่อนที่เราจะใช้กระดาษลอกลายพิมพ์นะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะทำให้ตัว กระดาษนะครับ ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์มาแล้วไม่ได้ตามที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะเสียกระดาษลอกลายซึ่งจะเปลืองนะครับ พอเรา สั่งพิมพ์ผ่านกระดาษ A4 นะครับ แบบนี้เช็คดูก่อนนะครับว่า ขนาดพอดีไหมนะครับ สำหรับตัวเครื่องเองก็จะมี ให้เราปรับนะครับในเรื่องของความเข้มของตัว กระดาษนะครับในการกระแทกนะครับ ความเข้มของการพิมพ์นะครับ มีระดับนะครับ ความหนาของกระดาษ กรณีที่เราใช้กระดาษแบบ ลอกมือนะครับของ USA ก็สามารถลอกได้นะครับ ปรับความเข้มขึ้นไปหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาลองดูกับตัวเครื่อง กระดาษ ของ USA นะครับ แล้วก็ของจีนดูครับ เป็นกระดาษลอกลายแบบฟิล์มนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการพิมพ์ของ2ตัวเนี้ยจะออกมาแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกับกระดาษลอกลายตัวฟิล์มของจีนก่อนนะครับ รอเครื่องฟีดกระดาษนะครับ หลังจากนั้นก็ สั่งพิมพ์ครับ เครื่องทำงานนะครับ พิมพ์ออกมาให้เราแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นกระดาษลอกลายของจีนนะครับเป็นตัวที่ทางร้านนะครับจำหน่ายอยู่นะครับ1กล่องนะครับ100แผ่นนะครับ ตัวกระดาษลอกลายของจีนเนี่ยเขาจะออกอมเป็นอมน้ำเงินนะครับเข้มแบบอมน้ำเงิน
Wow.
ประมาณนี้ครับของจีนนะครับใช้ได้เหมือนกันใช้ได้ดีเลย ครับเดี๋ยวเรามาลองตัว ของอเมริกาดูบ้างนะครับก็ทำการนะครับ เอากระดาษส่วนที่เป็นตัวรองนะครับออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับเพื่อให้เครื่องทำการฟีดกระดาษแล้วก็ สั่งพิมพ์นะครับ ในขั้นตอนต่อไป นะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับสำหรับเครื่อง Dot Matrix นะครับในการสั่งพิมพ์ซึ่งเป็นรูปภาพแบบนี้ด้วยนะครับ ผลที่ได้ครับประมาณนี้ครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นตัวกระดาษลอกลายของอเมริกา นะครับ เราจะเทียบให้ดูนะครับระหว่างของอเมริกาแล้วก็ของจีนนะครับของอเมริกาจะออกอมม่วงนะครับ สังเกตตอนทั้งตอนที่พิมพ์มาแล้วก็ตอนที่เราแปะลงไป ในผิวนะครับเดี๋ยวจะเห็นนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างของอเมริกาแล้วก็จีนนะครับเป็นฟิล์มเหมือนกันทั้งคู่เลย นะครับ ราคากล่องหนึ่งก็ 1,790 บาทนะครับสำหรับของอเมริกานะครับแบบฟิล์มของจีนก็790 บาทครับ ปริมาณ100แผ่นเท่ากันครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกับผิวคนนะครับว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับระหว่างจีนกับของอเมริกานะครับ ผมจะลองของจีนก่อนนะครับ ใช้น้ำยาลอกลายของ EZ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเหนียวครับเหมาะสำหรับตัวกระดาษลอกลายแบบฟิล์มเลยโดยเฉพาะเลยนะครับของ EZ นะครับนี่ครับของจีนออกมาก็ ตอนที่ยังไม่ได้โดนน้ำยาลอกลายนะครับก็จะมีความ ไม่ได้ชุ่มมากนะครับสำหรับตัวคาร์บอนตัวนี้นะครับ พอโดนน้ำยาลอกลายแล้วก็จะออกมาเป็นน้ำเงินเข้มๆนะครับ สวยใช้ได้ครับของจีนนะครับ อันนี้ของอเมริกานะครับทีนี้ เดี๋ยวหยิบของจีนมาวางไว้ข้างๆนะครับนี่ของจีนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะงงอันนี้ โดนน้ำยาไปนะครับเห็นไหมฮะสังเกตว่าน้ำเงินมันจะเข้มขึ้นมาเยอะเลย ครับบริเวณนี้นะครับส่วนที่มันพิมพ์มาเยอะ เดี๋ยวมาลองดูของอเมริกาครับ ทาบางๆพอนะครับสำหรับน้ำยาลอกลายนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ แกะได้เลยครับ ติดนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวแกะลำบากนะครับ ของอเมริกาจะออกเป็น อมม่วงๆนะครับเข้มๆเลยนะฮะสวยๆครับ นี่ฮะของอเมริกาครับกับของจีนนะครับนะฮะข้อแตกต่างครับระหว่าง2ตัวนี้ครับ ส่วนเครื่องพิมพ์นะครับทำงานได้ดีมากเลยนะครับ สามารถใช้กับร่วมกับงานสไตล์ประเภทแบบงาน realistic หรือว่างานทั่วไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งกันนะครับระหว่าง2ตัวนี้ นะครับ